สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาพบกับแพทย์นะคะในช่วงป้องกันโรคภัยให้ลูกรักค่ะในวันนี้นะคะเราจะมาด้วยเรื่องของอาการปวดท้องเฉียบพลันซึ่งเราอาจจะพบได้ในเด็กนะคะมีทั้งทุกๆช่วงวัยเลยนะคะวันนี้เราก็อยู่กับคุณหมอนะคะแพทย์หญิงศิริลักษณ์เจนุวัตกุมารแพทย์สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชนินีหรือว่าโรงพยาบาลเด็กค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ,คะมาพบกันอีกแล้วนะคะ,คะในวันนี้ก็เป็นเรื่องของอาการปวดท้องค่ะซึ่งบางทีเนี่ยมันปวดแบบอยู่ๆก็ปวดขึ้นมาแบบเฉียบพลันไม่ทราบสาเหตุอาการแบบนี้เนี่ยเกิดได้จากอะไรบ้างอะคะก็อาการปวดท้องเฉียบพลันในเด็กเนี่ยนะคะจะแบ่งเป็น สองสาเหตุหลักๆคือสาเหตุแรกนี่เกิดจากโรคทางอยายุรกรรมนะคะที่พบได้บ่อยที่สุดก็คือ,อการติดเชื้อที่กระเพาะอาหารหรือลำไส้ห, <intend. S 2> หรือว่าท้องเสียพวกนี้นะคะส่วนโรคกลุ่มที่สองนี่คือเป็นโรคทางศัลยกรรมนะคะ<ห>ซึ่งโรคทางศัลยกรรมนี่ก็จะแบ่งตามช่วงวัยนะคะ<ห>เช่นอาจจะเป็นพวกลำไส้ลืนการหรือว่าไส้ติ่งอักเสบซึ่งจะเจอในเด็กโตนะคะซึ่งอันนี้ก็คือต้องไปพบแพทย์เพ<ห>ื่อการรักษาผ่าตัดอะไรก็ว่ากันไป<ห>แต่สําหรับเด็กโตเนี่ยคือแพทย์ยังรู้สึกว่า ไม่ค่อยน่ากังวลเพราะว่าเขาก็บอกเราได้เขาปวดท้องเขาอะไรต่างๆแต่ถ้าเป็นเด็กเล็กอะคะ่ะบางทีเขาร้องเนี่ยคือตัวเองก็เคยเป็นแม่นะคะร้องมาไม่รู้ร้องอะไรเอ๊ะปวดท้องหรือเปล่าจะเข้าห้องน้ำผิวนมงหรืออะไรต่างๆคือเราจะสังเกตยังไงในเด็กเล็กว่าเขาปวดท้องอะคะ ก็ส่วนไหนก็คงต้องสังเกตดูที่เช่นว่าอาการที่เราสังเกตว่าร้องกวนเนี่ยเราดูที่ว่าเราจัดการเปลี่ยนผ้าอ้อมดูแล้วไม่มีอาสาเหตุอื่นๆแล้วเด็กยังมีร้องกวนมากไหมร้องจนกระทั่งตัวงอไหมนะคะหรือว่าร้องจนหน้าดําหน้าแดงเลยหรือเปล่านะคะหรือในในเด็กบางคนเนี่ยก็อาจจะมีอาการทางในเรื่องอาหารอื่นๆช่วยเช่นร้องเหมือนปวดท้องร่วมกับมีอาจเจียนนะคะหรือว่ามีท้องเสียหรือว่าท้องอืดอันนี้เราก็จะ สันนิษฐานราเนี่ยพ่อแม่เด็กก็จะสันนิษฐานว่าน่าจะร้องกวนจากเรื่องอาการปวดท้องนะคะซึ่งถ้าเป็นเด็กเล็กเนี่ยถ้าร้องแบบนี้เนี่ยต้องนํามาพบแพทย์เลยหรือเปล่าก็ส่วนส่วนใหญ่เนี่ยในเด็กเล็กเนี่ยพ่อแม่มักจะพามาอยู่แล้วพะเด็กมักจะร้องไห้ไม่หยุดนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่เด็กเด็กก่อนเข้าวัยเรียนเด็กโตหน่อยนะคะหรือเด็กที่เข้าวัยเรียนแล้วเนี่ยก็ก็ขึ้นอยู่กับอาการว่าอาการปวดท้องมากน้อยแค่ไหนอย่างในเด็กเล็กอะค่ะอาการหนึ่งที่คุณพ่อคุณแม่ มือใหม่จะกังวลมากก็คือที่เขาเรียกว่าโคลิกร้องโคลิกนี่อยากจใจคุณหมออธิบายสักนิดนึง่งสำหรับคนที่อาจจะแบบไม่คุ้นกับศัพท์นี้ก็โคลิกก็คือ <c oughs> อาการปวดท้องร้องกวนนะคะในเด็กช่วง3เดือนแรกนะคะ <c oughs> ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยสาเหตุไม่ทราบว่าเกิดจากอะไรนะคะแต่ว่าบางคนก็เชื่อว่ามีเรื่องระบบประสาททํางานไม่ค่อยดีหรือบางคนก็เชื่อว่ามีลมในท้องมากหรือบางคนเคยเชื่อว่าอาจจะเป็นเรื่องปัญหาเรื่องการแพ้นมวัวนะคะแต่โดยสรุปก็คือไม่ทราบสาเหตุที่ชัดเจนแต่จะเจอว่าเด็กเนี่ยมักจะมีอาการร้องกวนงอแงเป็นช่วงๆนะคะเวลาร้องก็ร้องจนหน้าดําหน้าแดงร้องจนฟัวงอสักช่วงหนึ่งเช่นเป็นชั่วโมงเป็นเวลาเช่นคนนี้จะร้องตอนเย็นก็จะร้องตอนเย็นเวลา ีทุกวันเลยแล้วพอเวลาหายก็หายเป็นปกติอันนี้ซึ่งจะเจอได้นะคะในช่วงเด็ก3เดือนแรกแต่ที่จะต้องระวังเลยก็คือ คุณพ่อคุณแม่ต้องดูว่าเด็กเนี่ยมักจะเวลาสบายดีจะปกติเลยนะคะไม่มีอาเจียนนะคะต้องระวังอาการใช่ว่ามีอาเจียนไหมมีอาเจียนเป็นน้ําดีสีเขียวๆปนไหมนะคะหรือมีอาการปกติอย่างอื่นร่วมด้วยหรือเปล่าถ้าน้ําหนักขึ้นดีไหมกินนมได้ปกติไหมถ้าอาการทุกอย่างอย่างอื่นปกติดีหมดเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าพาพบแพทย์แล้ววินิจฉัยว่า เป็นการปวดท้องจากโคดิกเนี่ยเราก็มักจะให้เป็นคําแนะนำนะคะ ừ ừ ừ บางรายก็อาจจะ <c oughs> ให้ยาขับลมช่วยบ้างค่ะคะ่ะโดยอย่างโคดิกเนี่ยพทะสงสัยมากว่าทําไมเด็กเขาถึงต้องร้องในช่วงเวลาเดิมๆคือลูกของเพื่อนแพทนเนี่ยก็มีว่าเขาจะบอกเลยว่าพอเริ่มหกโมงเย็นเนี่ยเอาละรู้เลยว่าจะมาแล้วต้องตั้งมือเตรียมรับมือดีๆพอสามทุม่มปุ๊บหยุดแบบแอ,แอ,แอ,อยู่อยู่ดีๆก็หยุดเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นหาย ทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะคะมันมีอะไรเซตซสวิชอยู่หรือเปล่าคือคุณหมคือยังไม่ทราบสาเหตุแต่ลักษณะของโรคมันจะเป็นอย่างนี้จริงๆคือคนไหนร้องกี่โมงหยุดกี่โมงก็มักจะเป็นลักษณะอะไรนะค่เขาบอกว่าเวลาร้องเนี่ยคือร้องเหมือนจะเป็นจะตายจริงๆแต่พอหายก็เหมือนปกติม่อะไรเกิดขึ้นปกติมากคืออันนั้นเนี่ยจริงๆแล้วปัญหาหนักจะอยู่ที่คุณพ่อคุณแม่เพราะว่าคุณแม่อย่างตัวคุณแม่เนี่ยจะเครียดมากคุณหมอมีวิธีแนะนํำยังไงะคะสําหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกเป็นโคลิคค่ะคือส่วนก็ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดมาเนี่ยเราก็จะทําการซับประวัติแล้วก็ตรวจร่างกายเพื่อย,ยืนยันจริงๆว่าเด็กเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเป็นโรคทางกายอย่างอื่นนะคะแล้วก็ถึงใหญ่เนี่ยถ้าเราตรวจซับป,ประวัติตรวจร่างกายแล้วเนี่ยไม่มีความผิดปกติใดๆเนี่ยเราก็จะอธิบายให้คุณพ่อคุณแม่เข้าใจว่าโรคโคนเด็กเนี่ยมันไม่ได้เป็นโรคที่มีความผิดปกติทางกายอะไรอาการเด็กมักจะเป็นอย่างนี้ถ้าช่วงที่เด็กมีอาการร้องกวนปวดท้องงองแงเนี่ยเราก็อาจจะ คุณพ่อคุณแม่ต้องพยายามควบคุมอารมณ์ของคนเลี้ยงด้วยนะคะเพราะบางทีเนี่ยปัญห,า,หาคือคนเลี้ยงจะหงุดหงิดมากซึ่งบางทีเนี่ยพอเราไปหงุดหงิดไปเลี้ยงลูกแล้วเนี่ยลูกก็ยิ่งรู้ว่าเราอารมณ์หงุดหงิดพวกนี้เด็กเขาก็จะยิ่งรู้สึกไม่สบายเนื้ไม่สบายตัวเขาจะยิ่งร้องมาดังนั้นคนเลี้ยงก็ต้องควบคุมอารมณ์ด้วยส่วนหนึ่งนะคะ,ะเวลาเด็กร้องกวนองอแง่เนี่ยบางทีเราก็จจะอุ้มหรือว่าจัดท่าให้อยู่ในท่าที่สบายขึ้นเปลี่ยนเปลี่ยนผ้าอ้อมถ้ามีการ เปียกชื้นในพวกนี้นะคะแล้วก็บางรายก็อาจจะใช้ยาขับลมช่วยหรือว่าอาจจะอุ้มทาาบ่าให้ให้เลอออกแล้วก็พอถึงเวลาหย,ยุดเขาถ้าหยุดได้เองคุณพ่อคุณแม่ก็จะไม่ต้องกังวลเพราะว่าอย่างที่เราเราจะต้อง ตรวจร่างกายจะประวัติตรวจร่างกายให้มั่นใจแล้วว่ามันไม่ได้มีความผิดปกติอื่นจริงๆแต่ก็คือไม่มีไม่มีขนาดแบบว่าร้องจนช็อกหรือว่าถ้าเป็นโคลิคจะไม่มีจนถึงขนาดนั้นไม่มีใช่ไหมคะคุณพ่อคุณแม่เพราะฉะนั้นทําใจให้สบายๆจริงๆแล้วคุณพ่อเนี่ยคุณจะซัพพอร์ตมากๆเลยนะคะมาเปลี่ยนกันอุ้มคนละชั่วโมงอะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะว่าบางทีแมมพูดปุ๊บให้ควบคุมอารมณ์คือเวลาเราพูดเราพูดได้แต่พอถึงจุดนั้นเนี่ยบางทีก็อยากจะโยนทิ้งไม่ใช่คุณผู้ชมอย่าเอาเป่อองากวต้ ช่วยการรับมือไว้อย่างนั้นนะคะ,คะนี่ก็คือเป็นอาการของโคลิกแล้วถ้าเป็นอาการปวดท้องอย่างอื่นอย่างสมัยโบราณเนี่ยคือเขาก็จะเอามาหาหินทาท้องสมัยนี้เขายังทำอยู่ไหมคะคือจริงๆถามว่าแนะนำไหมเราก็ไม่ได้แ,นะแนะนำานะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยทาแล้วเกิดอาการแพ้ เป็นผื่นแพ้ก็มีนะคะอี่ยอันนี้ก็ต้องระวังเพราะบางคนทาทโ่้โ,โหแทบจะชโลมทั้งตัว,ตวยังจะะําได้อยู่เลยค่ะ<笑><笑><笑>ยังจากลิ่นได้ด้วยค่ะสมัยทาน้องนะคะ,ะคือคือบางคนมีการแพ้แล้วบางคนเป็นเหมือนกับลักษณะคล้ายๆไหมอย่างงี้ก็มี<อ>ค่ะอพ่าอันนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงว่าส่วนใหญ่ก็คือเหมือนกับเป็นการรักษาแบบประคับประคองนี่แหละค่ะคือพอบทเด็กจะ หายเนี่ยถึงแม้ไม่ทาอะไรเนี่ย,ยเขาก็จะหายแล้วอย่างอย่างนี้จะมีวิธีปฐถมพยาบาลเบื้องต้นก่อนไหมคะก่อนที่จะต้องพามาพบคุณหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าคำแนะนำเหมืแบบเด็กที่เป็นอาการเรื่องปวดท้องเฉียดพลันทั่วทั่วไปเนี่ยนะคะก็คืออันที่หนึ่งให,ให้ให้ดูอาการก่อนว่าอาการไหน,นที่ควรจะต้องมาพบแพทย์นะคะเช่นว่ามีอาการปวดท้องแล้วอาการเนี่ย เป็นปวดท้องมากขึ้นเรื่อยๆนะคะหรือว่าปวดจนตัวงอเดินไม่ไหวเลยถ้าอย่างนั้นเนี่ยควรจะต้องมาพบแพทย์นะคะห,หรืออาการปวดที่บริเวณตำแหน่งที่ขวาล่างเช่นเราสงสัยว่าจะเป็นไส้ติ่งอักเสบหรือมีอาการปวดร้าวไปที่ไหนอันนี้อาจจะต้องมาพบแพทย์ถ้ามีอาการอาเจียนเป็นเลือดนะคะหรืออาเจียนเป็นน้ำดีปนถ่ายเป็นเลือดหรือถ่ายดำที่สงสัยเลือดออกในทางเดินอาหารอันนี้ต้องรีบไปพบแพทย์นะคะหรือว่าเด็กมีอาการขาดน้ำปวดท้องมากแล้วมีอาเจียนท้องเสียจนขาดน้ำหรือ เด็กมีไข้สูงร่วมด้วยแล้วก็ซึมนะคะหรือว่ามีมประวัติว่ามีการกระแทกท้องที่รุนแรงมาก่อแล้วเด็ก<ะ>ปวดท้องพวกเนี้ยคนจะต้องหาพบแพทย์ะะอือโอ้ยคือฟังแทบจะทุกอากาศถ้าปวดท้องเฉียบพลันหรือปวดมากๆเนี่ยยังไงพบแพทย์จะดีกว่าเพราะบางทีเราก็ไม่รู้สาเหตุว่าลูกปวดเพราะอะไร ก็วิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะถ้าเกิดช่วงแรกตรวดแต่ยังไม่ได้ปวดมาก<ม>อันที่หนึ่งก็อาจจะลองทานยาขับลมหรือยาทุกกระเพาะดูก่อนว่าอาการดีขึ้นไหมใ,ให้นอนพักก่อนแล้วก็ให้กินอาหารอ่อนๆแล้วก็ลองสังเกตอาการเบื้องต้นว่าถ้าเราทําอย่างนี้แล้วอาการดีขึ้นไหม,มถ้ารอปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วไม่ดีขึ้นน่าจะต้องมาโรงพยาบาล<ม>แต่ถ้าสมมติว,ว,ว่าเรากินยานอนพักแล้วอาการปวดท้องมันน้อยลงหรือหายไปพวกนี<ม>้อาจจะสังเกตอาการต่อท<ๆ>ี่บ้านได้ ะะและเรื่องของโยงเขาไปกับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงอาการท้องผูกถ้าเด็กท้องผูกก็ปวดท้องได้เหมือนกันใช่ไหมคะเพราะพัดเคยได้ยินเรื่องเด็กคนหนึ่งค่ะอายุ3ามขวบแล้วปวดท้องมากตอนปี3าปี4่คุณพ่อเนี่ยต้องพาไปนั่งรอหน้าห้องฉุกเฉินเพราะว่ารอคุณหมอจะมาตอนเช้าปรากฏว่าพอคุณหมอมาตรวจไปตรวจมาเอา้าเกิดท้องผูกไม่ถ่ายคุณหมอก็มีวิธีสวนอะไรต่างๆทําไม่ถ่ายหายเลย คือบางทีมันก็เป็นได้เป็นได้ก<า>็คือส่วนใหญ่ถ้าปวดท้องเฉียบพลันอย่างที่บอกก็คืออราจะแยกโรคเป็นสองกลุ่มหลักคือโรคทางอายุรกรรมกับโรคทางสัญญกรรม,มที่เรากังวลคือโรคทางสัญญกรรมซึ่งถ้ามาพบแพทย์ช้าพวกเนี้ยอาจจะมีปัญหาได้นะคะเช่นว่าถ้าเป็นไส้ติ่งอักเสบอย่างเงี้ยมาพบช้าก็อาจจะเกิดไส้ติ่งแตกนะคะหรือว่าในเด็กบางบางวัยถ้าเป็นพวกกลุ่มลำไส้คืนการถ้ามาพบช้าก็อาจจะทําให้เกิดลำไส้เน่าได้ดังนั้นที่กังวลเนี่ยก็คือเรื่องของโรคทางสัญญกรรม ค่ะามาพบแพทย์ช้าอาจจะมีอันตรายนะคะแหมวันนี้คุณผู้ชมฟังแล้วนะคะก็คงจะทราบแล้วว่าอาการไหนเนี่ยควรจะเป็นกังวลหรืออาการไหนควรจะไปพบแพทย์อย่างทันท่วงทีหรือว่าอาการไหนยังสามารถดูแลที่บ้านได้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมออีกครั้งหนึ่งนะคะที่มาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับเรานะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะมาพบกับช่วงป้องกันโรคภัยให้ลูกรักได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะวันนี้ทย์และคุณหมอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ